Hey, it's you and the things you do to me.
วันนี้ข้าแวะมาเติมสต็อกกาแฟที่ Nespresso Boutique ที่สาขาพารากอนเขาบอกว่าช่วง festive เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะเจ้า เพราะว่ามีแคปซูลใหม่ๆมาเพียบเลย อุ้ยนี่ไงนี่ไง อันนี้เป็นแก้วสูตรไวรัลนะคะมีนะค่าดอยมาตอนที่ข้าไปคานข้าก็มีอันหนึ่งอ่ะนี่เจ้าอันนี้ไงแคปซูลอันใหม่ข้าจะขอลองทั้ง สาม อันเลยนะเขาออกมาใหม่ทั้งหมด สาม รสชาตินะ มี Festive Double Espresso Sweet Almond and Hibiscus และ Cinnamon and Candy Tamarind นี่ดีทั้ง สาม รสชาติเลยนะ เป็นไงสำเนียงค่ะ อันแรกนะเจ้า Festive Double Espresso นะ อันเนี้ยก็คือว่าชงแบบไม่ต้องมีลีลาอะไรเลยก็อร่อย ลงนมก็อร่อยเจ้า ส่วน Sweet Almond and Hibiscus มันก็คือชบาไงเจ้า Hibiscus เนี่ยมันก็จะแบบว่าหอมๆนะ อันนี้ก็ชงเป็นลาเต้นะ หวานๆนิดนึงก็อร่อย ส่วนอีกอันนึง
Cinnamon and Candied Tamarind
นะเจ้า อันนี้ก็คือจะได้ feel แบบว่า festive สุดๆ เพราะว่าแบบว่าด้วยกลิ่นของ cinnamon อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ยังมีโปรโมชั่นซื้อกาแฟแล้วก็แพ็คกาแฟ festive รับกระเป๋า tote bag ลาย limited ไปเลย เริ่มเลย เริ่มแล้ววันนี้เริ่ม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 เดี๋ยวนี้เลย หรือว่าใครที่คิดไอเดียของขวัญปีใหม่ไม่ออกนะ ทาง Nespresso เนี่ยเขาก็มี
Advent
Calendar เป็นเซตของขวัญด้วย จะไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าเขาคิดมาให้แล้ว ในหนึ่งกล่องเนี่ยมีครบคือคุ้มเลยก็คือได้กินกาแฟ ยี่สิบสี่ วันแถมได้แก้วด้วย ช่วง Black Friday เนี่ยไปจนถึงเดือนธันวาคมนะเขาก็จะมีทั้งโปรเครื่องชงกาแฟแล้วก็ของขวัญน่ารักน่ารักอย่างชามสร้อยกระเป๋ามาด้วย ทุกคนไม่มาช็อปไม่ได้แล้วว่า
Promise this I'll do as long as I'm living. I'm thinking of you.